ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หมวดฟื้นเด้อนะครับเช้าวันนี้ก็ฝนตกเบาๆนะครับ เช้าวันนี้เราก็จะไป นะครับอัปเดต บ้านลุงหว่างนะครับ นะครับเราก็จะเดินไปนะครับ ท่ามกลางฝนตกนะครับมาไปด้วยกันนะครับ มาไป ที่บ้านลุงหว่าง ด้วยกันนะครับว่า ความคืบหน้าในการก่อสร้าง นะครับห้องน้ำ ห้องส้วมและห้องครัวนะครับ ไปถึงไหนแล้วนะครับมาไปดูด้วยกันนะครับ ครับวันนี้ก็เป็น นะครับวันที่ 26 มิถุนายน 2566 นะครับ ตรงกับวันจันทร์ ขึ้น 9 ค่ำ เดือน 8 ปีเถาะ นะครับแล้วก็ เดินมานะครับใกล้จะถึง นะครับบ้าน ลุงหว่าง น้องตองจำปาดงแล้วนะครับโอ้นี่ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว นะครับด้านนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าบ้านนะครับหน้าบ้าน นี่หน้าบ้านนะครับ
ให้มีความสุขนะคะ ค่ะ หายากก็ พี่น้องก็ไม่ได้มาพี่น้อง ไม่ต้องก่อสร้างหลวงนะคะ ไม่ได้มา โอ้ยฝน คุณนะคะสวัสดีจ้า
นี่ก็เป็น
คุณเราก็ไม่มา
หลังบ้านนะครับหลังบ้าน
ในซอยนะคะ
ลุงหว่างนะครับก็
จ้าจ้านะคะ
สำหรับห้องน้ำนะครับยังไม่ฉาบนะครับ
เราก็มา
ด้านบน ยังไม่ปิดนะครับด้านหลัง ก็ยังไม่ฉาบนะครับ ห้องน้ำนี้ เราจะ ทำวันนี้นะครับเราจะปิดก้อนอิฐด้านบนนะครับแล้วก็ ฉาบ วันนี้ฝนตกคงจะมีอุปสรรคในการฉาบนะครับด้านข้าง
มา
อาจจะฉาบได้แต่ด้านหลังบ้านนะครับ
ตองยังโอ้ยังไม่ได้มาก็มาไปส่งให้ที ลุงก็ไม่ได้ไป
ด้านในนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเราก็จะ ทำขึ้นนะครับ เราก็จะติดอิฐบล็อกขึ้นด้านบนนะครับ ให้จดกับสังกะสี วันนี้นะครับ วันนี้เราจะทำ สำหรับห้องครัวนะครับ ห้องครัวเมื่อคืนนี้เราก็ ติดบานประตูนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำ ติด ช่องลมนะครับ ขึ้นไปจน สุด สังกะสีนะครับ ช่องนี้ด้วยนะครับ เราก็จะติดช่องลม นะครับสำหรับ ความคืบหน้านะครับ สำหรับ การก่อสร้างห้องน้ำห้องส้วม และห้องครัวนะครับของ ลุงหว่าง น้องตองจำปาดง ตอนนี้เราก็กำลังทำห้องครัวนะครับ สำหรับสรุปแล้ววันนี้ เราก็จะทำห้องครัว พร้อมกับต่ออิฐบล็อกขึ้นด้านบนของ ห้องน้ำห้องส้วมนะครับ ครับความคืบหน้านะครับเป็น อย่างไรนั้นนะครับ เราก็จะมา สรุปนะครับตอนเย็นนะครับหลังจาก ทำนะครับ หลังจากทำห้องครัวเสร็จนะครับ ตอนนี้เราก็ กำลัง ทำนะครับ วันนี้เราจะทำทั้งวันนะครับ วันนี้นะครับฝนตกนะครับ ด้านนอกฝนตก ฝนตกเบาๆนะครับฝนตกดิน และ อย่างไรนั้นนะครับ ตอนเย็นนะครับ เราก็จะมาสรุป ให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมรับฟัง นะครับสำหรับ ห้องน้ำ ห้องส้วม แล้วก็ ครัวนะครับ ห้องครัวเราก็เดินมาได้ถึง ติดอิฐบล็อกติดประตูวันนี้เราก็จะ ติด ช่องลมขึ้นไปให้สุดนะครับให้สุด ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากผลิตภัณฑ์ นะครับของเครื่องหมาย TP Skin นะครับไม่ว่าจะเป็น TP Coffee TP Coco ซีบัคทอนพัดเบต้าโคแคนจิวอาบน้ำจิวล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า TP Skin แล้วก็ ซีรั่ม สบู่ฮันนี่โซป ครีมกันแดด นะครับเสื้อปาริจิตนาคราชเสื้อข้อปกแขน ยาวแขนสั้นนะครับสามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0927947526 0985655266 0632425644 และ 0923924498 นะครับในนาม ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับช่วยลุงช่วยป้าช่วยซื้อผลิตภัณฑ์ของ TP Skin ขอบคุณนะครับสวัสดีครับก็ นะครับก็อย่าลืมนะครับก็ช่วยซื้อ ของ นะครับเครื่องหมาย TP Skin นะครับในนาม ช่อง ลุงหว่างน้องตอง จำปาดงด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับวันนี้เราก็ มาช่วยลุงหว่างเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมาทำ ช่องลมติดช่องลมนะครับแล้วก็ ต่ออิฐบล็อกห้องน้ำด้านบนให้จดหลังคานะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ